สี่ทุ่มสี่สิบเอ็ด จับเวลาตอน ออกจาก ชมจันทร์ก็สี่ทุ่มยี่สิบ ม้าเขา ตอนนี้เจ้าของร้านทวงมาแล้วเอ้ยเจ้าของหมา เออผ่าน แก่เสื้อเดือนพ่อใหญ่ สี่ทุ่มห้าสิบก็ ถึง ออกแต่สี่ทุ่ม วง อาจจะได้ถึง นั่ง เป็นยังไงบรรยากาศ
อ้าวสวัสดีครับ
เจอด่านอยู่ตรง ปทุมรัฐอยู่เออเลี่ยงเอาตรง ปทุมรัฐมันตั้งตรงข้ามแต่สามทุ่มเลย ทีนี้ก็เลย เลี่ยงออกทาง หลังนาลี <laughs> ก็เลยผ่าน ขี้เกียจเถียงกับมัน อุ้ยสาวเชียร์เบียร์
พี่จะไปไหน
ก็จะกลับบ้านไงไอ้สาวเชียร์เบียร์เป็นไงวะ <laughs> แล้วดูสาวๆก่อนเผื่อนั่งเดียวสั่งสักขวด เป็นไงบ้าง สาวมานั่งด้วยไหมล่ะ
ไม่มี
<laughs> โอ้ย นั่งยังไงวะ นี่สาวๆน่ารักเลย คนไหนน่ารัก
คนไหนน่ารัก
ก็มานั่งด้วยน้อยนะ วงดนตรีเล่นถึงกี่โมงเนี่ย นะ
อะไรนะ
เล่นถึงเที่ยงคืนละวงหรือห้าทุ่ม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะลงแล้ว
โอ้ย
จะลงแล้วใช่ครับ
ไอ้สาวเชเบียมาน่ารัก <laughs> เนี่ย ปั่นมาจากสุนี สาวเชเบียมานั่งด้วยไหมสั่งทุกคน
มาจากตรงนี้เลย โอ้โหปั่นไกลจังเลยอันนี้ไฟเหรอพี่ไฟ
ทำไม
ไปทางนี้เหรอ
พูดไม่บอกแต่ก็พูดกันแล้วกัน เรื่องที่ฉันไม่เข้าใจ
สาวเชียร์เบียร์เป็นไงมาจากไหน
มาจากในเมืองครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออ่าโพลี่
โพลี่
เห็นไหมได้ขวดไหม ตรงเนี้ย
เขาเขาจะมานั่งด้วยไหม
ตรงนี้ก็ได้นะ
อ๋อสั่ง
เอ้าสวัสดีครับพี่นึกว่าใคร เลิกงานแล้วใช่ไหม ครับครับนั่งนั่งนั่งก่อน
นั่งเขาไป
มาคนเดียว อ๋อ นั่งกินไหมล่ะ
เฮ้ยสาวมานั่งด้วยจะนั่งเลย
โอ้ยไม่มีวันนี้
โอ้ ยจะนั่ง
ต้องหาต้องรู้จักกับน้องเขาเดี๋ยวเขาจะมาแวะหาอยู่
แม่หายเฉยมันจะนั่ง โอ้ไงวะ ไปกี่โมง
ให้มาข้างหน้าก็ได้เที่ยงคืนเหมือนเดิม ไป
เอามาข้างหน้าเขาเรียกสาวมานั่งมาเคลียร์ไปก่อนเคลียร์
ให้ไปนั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้มารอบหน้าก็ได้
อ่ะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ โอ้ อ่ะ บอก